ดีทุกคนมื้อนี้อยู่กับช่องน้องรจนา น้องสาแล้วก็น้องลี่เนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:30 ตอนนี้เรามาเปิดคลิปดึกหน่อยนึงเนาะ หาก็แล้วเวียกอาบน้ำอีหยังแล้วละ มื้อนี้รถกับน้องลี่สิมาเปรียบเทียบภาษาลาวกับภาษาไทยว่ามันแตกต่างกันจั่งใด มันมีแต่น้อยเดียวที่แตกต่างเนาะ ส่วนหลายก็คำเว้าคล้ายๆกันเนาะ เพียงแต่สำเนียงเท่านั้นที่แตกต่าง มีแต่น้อยเดียวที่แตกต่างเนาะ มาเบิ่งกันเลยว่าสิมีหยังแด่ที่แตกต่าง น้องรถสิให้น้องลี่เว้าเป็นภาษาลาวแล้วน้องรถสิเว้าเป็นภาษาไทยเนาะว่ามันมีหยังแด่ที่แตกต่างเนาะ เอาคำง่ายๆก่อนเนาะทุกคน เพราะว่าน้องรถคิดออกแต่ส่ำนี้ <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าคิดออกหลายแล้วน้องรถสิมาเฮ็ดอีกเนาะอะ ประมาณ 10 กาย 10 เนาะ ประมาณ 30 ให้น้องลี่เว้าเป็นภาษาลาวแล้วน้องรถสิเว้าเป็นภาษาไทยเนาะ ถ้าเบิ่งว่าสำเนียงสิคือบ่ <laughs> อันให้เว้าเป็นทางการภาษาไทยน้องรถก็เว้าบ่ได้คือกัน ส่วนหลายสิมักเว้าลิ้นๆกับน้องกับหมู่สิเว้าได้อยู่เนาะ แบบเบิ่งหนังแล้วก็เว้านำสินะ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งน้องลี่ว่าน้องลี่สิเว้าหยังก่อนเนาะ โอเค เอาคำแรกเลย
คำที่หนึ่งแม่นมักเผ็ด
ภาษาไทยแม่นมักพริก <laughs> แต่ว่ามันคล้ายๆกันนั่นแหละ มีแต่แถวกรุงเทพเนาะเพิ่นสิเว้าแบบเป็นภาษาไทยล้วน แต่ว่าแถวภาคอีสานนี่สิเว้าคล้ายๆแบบภาษาลาวเลย ส่วนมีทุกคำคล้ายกันหมดเลย มีเพียงแต่สำเนียงเนาะที่บ่คือ
เฝอเหือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ข้าวปุ้นเสือเคยบึ้งมันเรียบร้อยทุกคน
นี่เป็นรีดเลยค่ะ ถ้าสิให้เฮามาคิดแต่ละอย่างเฮาก็สิคิดบ่ออกเนาะ
นี่ละก่อนสิคิดออกซำนี้มันก็บ่ธรรมดา
แม่นพอเสร็จแล้วข้อที่สาม
คำที่สามเนาะข้าวปุ้น
ขนมจีนเป็นภาษาไทยเขาเอิ้นขนมจีนเนาะทุกคน
ขนมจีนหรือขนมจีบ
ขนมจีน
ไปไสคำที่สี่ไปไส
ไปไหน ภาษาไทยจะเอิ้นว่าไปไหน ไปไหนคะสินะ
คำที่ห้าปลาแดก
ทีนี้ทุกคนก็สิฮู้เลยเนาะ ภาษาไทยก็เอิ้นปลาร้าแถวอีสานเขาจะเอิ้นปลาแดกคือกันนั่นแหละ ปลาร้า
ข้อที่หกข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนี่ทุกคนก็อยู่ไสเขาเจ้าก็คือสิฮู้เนาะ มันคล้ายๆกันมีแต่ต่างแต่สำเนียง ภาษาไทยก็สิเอิ้นข้าวเหนียวสินะ <laughs> สำเนียงบ่ได้แต่ขอโทษขออภัยนำเนาะ ข้าวเหนียวสินะ
คำที่เจ็ดเลยทุกคนรถใหญ่
รถยนต์ภาษาไทยชื่อรถยนต์เนาะ
คำที่แปดรถจักร
ภาษาไทยเช่น มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์สินะ
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
คำที่เก้ากินข้าว
ภาษาไทยก็สิเอิ้นทานข้าว ถ้าสำเนียงน้องรถบ่ได้ขอโทษนำหลายๆนะทุกคน <laughs> น้องรถบ่ได้เรียนมาเนาะเคยเบิ่งแต่โทรทัศน์ก็เก็บมาเว้าซี้นะ
ต่อไปคำที่10เฮ็ดหยังอยู่
ภาษาไทยก็สิเอิ้นสิเว้าว่าทำอะไรอยู่
คำที่11เลยโดยหรือว่าเจ้า
อ่านภาษาไทยสิว่าค่ะแล้วก็ครับเนาะอันโดยนี่แม่นส่วนหลายสิแม่นพวกวัยหนุ่มแบบ เด็กน้อยเว้านำผู้ใหญ่สิเจ้านี่ส่วนหลายจะแม่นแบบผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเว้ากันเนาะ โดย
คำที่12หมากมันต้น
ภาษาไทยเช่นหมากฝรั่งแม่นบ่ <laughs> ยังข้ามคือที่
มันฝรั่ง
มันฝรั่งลง
คำที่13กันเลยทุกคนมักหุ่ง
อันนี้ไผก็สิรู้แหละมะละกอ <laughs> เอาแต่คำง่ายๆก่อนเนาะน้องรถคิดออกส่ำนี้
คำที่14ขี้เข็บ
ภาษาไทยจะเอิ้นตะขาบ
ครับ ไปคำที่15ปงเยี่ยม
ภาษาไทยสิเอิ้นหน้าต่างเนาะถ้าป้อมเยี่ยมภาษาลาวสิเอิ้นหน้าต่าง
คำที่16เลยสาลี
ถ้าเป็นภาษาไทยก็สิเอิ้นน้องรถลืมเดี๋ยวเบิ่งก่อน
ข้าวโพด
<laughs> ข้าวโพดค่ะ <laughs> น้องรถก็ลืมค่ะพูดไปพูดมา
คำที่17แม่นโทรศัพท์
ถ้าเป็นภาษาไทยภาษาลาวส่วนหลายเขาก็สิเอิ้นคือกันถ้าเป็นภาษาไทยเขาสิเอิ้นอันแบบว่ามือถือเนาะส่วนหลายนะก็คล้ายๆกัน
ไปคำที่18เลย ไปลิ้นใส
ภาษาไทยก็ไปเที่ยวไหน อันภาษาลาวไปอันลิ้นลิ้นนี่อันลิ้นนี่แบบหมายความว่าใช้ได้ทุกอย่างแบบลิ้นโทรศัพท์ ลิ้นเครื่องลิ้นทั่วไปสินะแต่ว่าภาษาไทยนี่แบบใช้อัน เล่นเนาะ ส่วนหลายอันมันใช้บ่ได้คือกันเนาะ ถ้าลิ้นภาษาลาวแบบลิ้นเครื่องโทรศัพท์ลิ้นไปลิ้นก็ใช้คำเดียวกันแต่ว่าอันภาษาไทยมันจะเอิ้นไปเที่ยวเนาะแต่ว่าถ้าลิ้นโทรศัพท์นี่คนไทยก็สิเอิ้นว่าเล่นโทรศัพท์เล่นเขาจะเขียนว่าเล่นเนาะแต่คนลาวเขาสิเอิ้นลิ้น ลิ้นนี่ใช้ได้ทุกอย่างเลยแบบว่าบ่มีหลายคำ
ไปข้อที่ 19 กันเลยทุกคน ดึกแล้ว
ภาษาไทยจะเอิ้นดึกแล้ว ดึกนี่แม่นเดิกของภาษาลาว ภาษาลาวเอิ้นว่าเดิก ภาษาไทยจะดึกนะทุกคน
ไปคำที่ 20 กันเลย อาทิตย์หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์ภาษาไทยเอิ้นหนึ่งสัปดาห์เนาะทุกคน
ไปคำที่ 21 กันเลย ตาเว็น
ภาษาตาเวนภาษาลาว ภาษาไทยแม่นพระอาทิตย์
ไปคำที่ 22 เดือน
เดือนภาษาไทยสิแม่นดวงจันทร์ บางทีคนลาวก็จะเอิ้นคือกันว่าดวงจันทร์ บางคนก็จะเอิ้น
บ่เคยไปเจอเลย
<laughs> บางคนก็จะเอิ้นเดือนอันดวงจันทร์คือกัน เดือนนี่บ่แม่นเดือน เดือน 5 เดือน 6 เดือน อันนี้เป็นเดือนแบบอยู่เทิงฟ้าหั้นนะทุกคน แต่ว่าใช้คำคือกัน
ไปคำที่ 23 กันเลยทุกคน ซาม
ซามเขาเอิ้นภาษาไทยกะละมังเนาะทุกคน ซามที่มันเป็นใหญ่ๆ ใส่เครื่องใส่อิหยังหั้นนะ
ไปคำที่ 24 ซาว เลข 20
มันภาษาลาวสิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จนฮอด 20 ฮอด 20 เนาะทุกคน ภาษาไทยสิเอิ้น 20 แต่ว่า 1 2 หั้นสิเว้าคือกัน แต่ต่างแต่สำเนียง คืออันภาษาลาวสิเอิ้น 1 2 3 แต่ภาษาไทยนี่ 1 2 3 สิแบบสำเนียงมันบ่คือกันเนาะทุกคน เปลี่ยนแต่สำเนียง แต่ว่าคำเว้าคือกัน แต่ว่าต่างแต่บ่อนหนึ่ง 20 แล้วก็ 20 21 22 แต่ภาษาลาวนี่สิ 1 21 22 23 จั่งซี้ นับไปจั่งซี้เลย ต่างกันหน่อยเดียว
ไปต่อคำที่ 25 กันเลยทุกคน กาเฟ
ภาษาลาวกาเฟ ภาษาไทยจะแม่นกาแฟ กาแฟซี้นะ ต่างกันหน่อยเดียวเนาะ คือกันเลย
ไปต่อคำที่ 26 กันเลยทุกคน งาม
งามของลาว อยู่ไทยก็เอิ้นสวย
อยู่ลาวก็เอิ้นสวยคือกันเนาะบางคน
<laughs> เอายืมคำไทยเลยมาเว้าสวย สวยบ่แม่นว่าตื่นสวยเด้อ แบบคำไทยแม่นสวยก็คืองามของภาษาลาวเนาะ ถ้าอยู่ลาวเฮาถ้าว่าสวยก็เป็นว่าตื่นสวย สวยแล้วไปเวียกบ่ทัน <laughs> ซี้นะ
ไปต่อคำที่ 27 กันเลย 1 ปี อันนี้ใช้สำหรับเด็กน้อยเด้อทุกคน 1 ปี
อ๋อ เด็กน้อย 1 ปีทุกคน ถ้าอยู่ลาวเด็กน้อย 1 ปี 2 ปี ถ้าอยู่ไทยก็จะเอิ้น 1 ขวบ 2 ขวบเนาะ แตกต่างกันหน่อยเดียว
ไปต่อคำที่28กันเลยทุกคน ตั้ง ตั้งที่เฮานั่ง
อ๋อ ตั้งที่เฮานั่งทุกคน ตั้งอี้ ตั้งอันนั้นนะ อยู่ไทยก็จะเอิ้นเก้าอี้ เก้าอี้
ไปต่อคำที่29กันเลย มักไม้
หมากไม้ภาษาลาว ภาษาไทยจะเอิ้นผลไม้ ผลไม้ ถ้าน้องรถเว้าไวเกินไปก็ขอโทษขออภัยเนาะ หวังว่าทุกคนสิเข้าใจ
ไปต่อคำสุดท้ายกันเลยทุกคน กะต่า
กระต่าที่เฮาใส่เครื่อง หรือว่ากระต่าที่เฮาใส่ผักใส่อีหยังหันอยู่ไทยจะเอิ้นตะกร้า ตะกร้า ถ้าสำเนียงของน้องรถบ่ได้ก็ขอโทษนำเนาะ เพราะว่าน้องรถก็บ่แน่ใจว่าเขาเจ้าเว้าจั่งใดเพราะว่าบ่ได้เรียนมาเฮาก็เบิ่งตามโทรทัศน์แล้วก็จื้อมาได้ส่ำนี้เนาะทุกคน ก็มีแต่ส่ำนี้แหละที่น้องรถกับน้องลี่คิดออกเนาะ <laughs> เอาคำง่ายๆไปก่อนทุกคน ถ้าน้องรถกับน้องลี่คิดได้คำใดที่ยังพอสิคิดออกน้องรถสิกับน้องลี่สิมาเว้าอีกเนาะทุกคน อันนี้แม่นคำแตกต่างของภาษาลาวกับภาษาไทยเนาะ แล้วอันตัวเขียนหั้นนะก็คล้ายๆกันเลยทุกคน เวลาเราเขียนนะแตกต่างกัน อยู่ไทยนี่จะมีหลายตูเนาะ คือยอยุงอยู่ไทยแบบว่าเราใส่หญิง ผู้หญิง อยู่ลาวสิผู้หญิง อยู่ไทยก็ผู้หญิงสิหั้นนะตูเป็นยอหญิงบ่แม่นยอยุงสินะ อยู่ลาวใส่ยอยุงตัวเดียวเลย อยู่ไทยมันสิมียอหญิง แล้วก็ยอยุงจั่งซี้นะมันหลายตัวเนาะทุกคน ก็สิแตกต่างกันบ่นี้เลยทุกคน เดี๋ยวมื้อหน้าน้องโรสสิมาเขียน มาเฮ็ดคลิป อีหยังก็เขียนตัวเลขกับตัวอีหยังพยัญชนะว่าเขาเอิ้นลืมแล้วเขียนกาได้ทุกคน <laughs> กอไก่ขอไข่หั้นนะ
พยัญชนะ
เดี๋ยวเราสิมาเขียนเปรียบเทียบกันเนาะว่ามันเขียนจั่งใดเดี๋ยวแล้วน้องรถก็สิมาเรียนเขียนภาษาไทยไปพร้อมๆกันเลยเนาะ อันที่เขียนอยู่โทรศัพท์หั้นมันก็จะง่ายหน่อยหนึ่ง เขียนได้แต่ตัวเฉพาะตัวง่ายเนาะ แต่ตัวยากน้องรถก็เขียนบ่เป็นคือกันเนาะ ตัวยากก็บ่รู้อ่านคือกัน ตอนนี้ก็ประมาณเวลาจักโมงละ
10 โมงใกล้สิฮอด11 โมงแล้วทุกคน
ตอนนี้ 11 โมงยังแล้วทุกคน จั่งใดน้องรถกับน้องลี่ขอตัวไปนอนก่อนเนาะ <laughs> หัวยุ่งหัวยองหน้าสดกะสดกว่าหน้าน้องรถนี่กะบ่มีละ <laughs> น้องรถกับน้องลี่ขอตัวไปนอนก่อนเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืม
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
ติ๊งติ๊งติ๊ง ให้น้องรถกับน้องลี่เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะทุกคน ตอนนี้กำลังพยายามพัฒนาปรับปรุงการถ่ายและก็การเว้าของช่องเฮาเนาะ จั่งใดก็ฝากช่องน้องรจนาล้องชานแด่เด้อทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องแด่เด้อ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเนาะ ใผอยากให้น้องรถเฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์มาได้เลยเนาะทุกคน สงสัยอีหยังสามารถถามได้เนาะ บ๊ายบาย